Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ The Canyon เขาใหญ่นะครับ ก็คืออยู่ที่อำเภอปากช่อง สามารถ search จาก Google Map มาได้เลยนะครับ ซึ่งที่นี่มีทั้งเต็นท์ให้นอนพักครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้นำเต็นท์มากางเอง แต่มีเต็นท์บริการให้ รวมไปถึงอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็มุมถ่ายรูปที่ ค่อนข้างแปลกแหวกแนวพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่ามันแปลกกันยังไงนะครับ ในส่วนของด้านบนนั้นจะเป็นที่พักและร้านอาหารครับ รวมไปถึงเต็นท์ ที่มีบริการไว้ให้ ส่วนราคานั้นเดี๋ยวไปเปิดชมได้ที่ Facebook ได้เลยนะครับ ส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็น ที่ทดสอบสนาม 4x4 ครับ ให้ลงได้เฉพาะรถยนต์ 4x4 เท่านั้น แล้วก็มีค่า ลงครั้งละ 300 บาท ไม่จำกัดชั่วโมงครับ คือคุณเล่นได้เต็มที่ถ่ายรูปได้เต็มที่ แต่ว่าก่อนจะลงนั้นเราต้องมีการลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆรวมไปถึง ถ้าใครไม่ได้มา 4x4 ก็ อย่างที่เห็นด้านหน้าผมเนี่ย จะมีบันไดทางลงนะ ไกลๆนั้น ส่วนตรงข้างหน้าเนี่ยจะเป็นที่นั่ง ถ้ามา ตอนเย็นๆเนี่ยน่าจะโอเคนะพอดีผมมาตอนเที่ยงเลย ร้อนมาก โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมคลิปที่ ผมลงไปทดสอบมาว่าเป็นอย่างไรจะมันแค่ไหน เดี๋ยวรอติดตามรับชมครับ สำหรับสถานีทดสอบ 4x4 ของ The Canyon เขาใหญ่ ก่อนอื่นเราต้องไปลงทะเบียนที่จุดเคาน์เตอร์ครับ ก็คือจุดที่เราสั่ง เครื่องดื่ม โดยจะมีค่าลงทะเบียนอยู่ที่ 300 บาท ไม่จำกัดชั่วโมงในการลงไปทดสอบครับ แล้วก็ต้องกรอกข้อมูลนิดหน่อย หลังจากนั้นทาง เจ้าของร้านเนี่ยจะพาเราลงไปหนึ่งรอบเพื่อบอก เส้นทางต่างๆที่เราจะวิ่งนะครับ จะแนะนำการ วิ่งสนามทดสอบนี้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ กฎก็คือต้องใช้เป็น4 สโลเท่านั้นนะ ในการลงเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยครับ เราลงไปทดสอบเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทำอะไรก็ได้ตามใจเราเลย อย่างที่ผมทำเนี่ยอย่างที่เห็นในคลิปนี้คือ ผมก็ทำการติดตั้งกล้องสำหรับถ่ายรูปลงไปนะครับ ผมแนะนำว่ามาที่นี่ มาได้หลายคน จะได้มีคนช่วยถ่ายรูปเวลาเราเทสระบบด้วยนะ หลักๆที่ผม test วันนี้ก็คือ 4 slow บวก ระบบ traction control ซึ่งก็ทำงานได้ดี พอสมควรเลย แล้วก็มีบางช่วงที่ผมได้ลอง diff lock รวมไปถึง ระบบช่วยลงเขา ซึ่งเราจะได้ไม่ต้องภาวะพะวงในการเบรกนะครับ เราจะได้ตั้งใจขับอย่างเดียว ถ้าอย่างในคลิปตอนนี้ผมก็ใช้ 4LLC บวก Adaptive Traction Control ครับ ก็ขึ้นไปได้สบายๆอยู่แล้วสำหรับรถยนต์ 4x4 Standard นี่ยาง HT ด้วยนะ เพราะว่าอะไรดินมันแห้งและแข็งดังนั้นมันไม่เป็นอุปสรรคมากมาย ถือว่าทำงานได้ดีพอสมควรผมชอบนะ ผมขึ้นที่เกียร์ 2 แล้วก็เหยียบส่งขึ้นไป ในการใช้ความแรงนะครับ ต่อมาผมได้ลองเป็น 4LLC บวก Diff Lock สำหรับ Diff Lock เนี่ยผมต้องบอกว่า ผมมีความมั่นใจมากกว่า เพราะว่ากำลังเนี่ย มันเต็มที่กว่า เพราะว่ามันหมุน2ล้อ 50-50 เท่ากันนะครับ ผมบอกเลยประทับใจ ก็ เรียกว่าถ้าใครมีเนี่ย ถือว่าต้องได้ใช้อ่ะ เพราะเป็นอาวุธสูงสุดของ 4x4 ของเราเลย ช่วงขาลงเนินแรกเนี่ย ผมลองระบบ HDC หรือระบบช่วยลงเขานะครับ ระบบทำงานได้ดีนะ แต่ระบบเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันจะเปลืองผ้าเบรกพอสมควร เพราะว่าการทำงานของมันอ่ะ มันจะช่วยเราเบรกค่อนข้างเยอะเลย มันจะช่วยชะลอหยุดชะลอหยุด เราจะไม่ต้องพะวง ผมจะใช้ก็ต่อเมื่อ ลงเขาแล้วมันมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะ อันนี้ผมจะใช้ แต่ถ้าอุปสรรคไม่เยอะผมก็จะใช้แค่ 4 slow หรือ 4 MLC ของ Mitsubishi เนี่ย ในการลงเขาครับ เพราะว่ามันก็ดึงได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ The Canyon khaoyai ครับ นี่เป็นทางเข้าเลย บรรยากาศ อันนี้เป็นร้าน กาแฟก็คือที่ติดต่อแหละ เคาน์เตอร์ ส่วนนี้คือ ไปไหนอ่ะ อันนี้ก่อน นี่คือหุ้นส่วน เจ้าของร้าน ชื่อพี่ออน ซึ่งเป็น พี่สาวเอง พี่สาวผม ด้วยความอนุเคราะห์ก็คือ ได้ไปลง test ระบบ 4x4 นะครับ นี่จะเป็น ที่พักรับรอง ทานกาแฟถ่ายรูปครับ บรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับ สวยงามมากที่ถ่ายรูปเยอะ ส่วนของด้านล่างนั้นคือที่ผมลงไป เทส 4x4 ครับ จริงๆแล้วมองอย่างเงี้ยมันไม่ชันนะ แต่พอลงไปจริงๆแล้วชันพอสมควรเลย น่าจะ 45 องศาเลยล่ะ ถ้ามาบรรยากาศก็ ตอนกลางวันแล้วก็มากินกาแฟนะ แต่ถ้าตอนเย็นเราก็มาถ่ายรูป น่าจะ บรรยากาศดีมาก ในส่วนนี้เป็นของ ที่พักนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่หลัง ราคาก็เดี๋ยว ไป สอบถามที่ทางเพจ The Canyon เขาใหญ่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเขาจะสร้างเป็นที่กางเต็นท์ ให้ผู้ ที่ชอบ กางเต็นท์แคมปิ้งเนี่ย สามารถนำมากางเองได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ ปรับปรุงพื้นที่ เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็จะเตรียมกลับนะครับ เพราะว่า มีเพื่อน มาจากสระบุรี เราจะไปลุย UFO กันต่อ ตอนนี้ก็ไปกินกาแฟกันดีกว่าครับ ครับ ขอบคุณครับ มีเค้กด้วย นี่คือกาแฟ ลาเต้ นี่เป็นเมนูนะครับ เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็น ถ้าไม่เห็นก็มาดูด้วยตัวเองแล้วกัน โอเคครับ ได้เวลากลับแล้วครับ เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเราติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ